สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Vanessa Journey วันนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ของบริษัท แอมวิช นะคะสามตัวด้วยกัน แล้วก็สามตัวนี้ค่ะอยากรู้จังเลยในฐานะที่ครูชะเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วครูชะคิดยังไงกับผลิตภัณฑ์บ้างคะ
คิดยังไง อันแรกก็คือจัดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในเกรดพรีเมียม อันที่สองที่ภาคภูมิใจก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นำกระแส คือโดยเฉพาะโซจังเจ้าเดียวเท่านั้นที่ขอลิขสิทธิ์การขาย ถ้าไม่ซื้อที่นี่ต้องไปเกาหลีจะขอบอกนะคะ
ถ้าไม่ซื้อที่นี่ต้องไปเกาหลีค่ะ ขอบอก
อ่าโซจังเนี่ยนำกระแสนะคะ เรามาจำหน่ายถึงนี่ท่านไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินนะคะ เราก็มีให้แล้วคลิกได้ตลอด ส่วนตัวที่สอง สเต็มเซลล์ที่มาจากพืช เราก็มีอยู่ตัวเดียวบริษัทเดียวนะคะ ของ สเต็มเซลล์ที่มาจากพืช แล้วมีคุณภาพเราถือเลยว่า สอง ตัวนี้เป็นสินค้าเกรดพรีเมียม ส่วนสินค้าอีกตัวหนึ่งถ้าคนไม่เข้าใจนะคะ คิดว่าเป็นคอลลาเจน แต่จริงๆมันมากกว่าคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าในนี้มันอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ สาร เอช โพลิดีนที่อยู่ในสารสกัดจากส้มนะคะ สองสายพันธุ์เนี่ยมันสูงมากที่จะให้เราเนี่ยได้อยู่กับวิตามินซี โดยเฉพาะยุคโควิดนะคะ คุณจิ๋ม เราสมควรทานวิตามินให้มาก แม้ว่าเราทานมากในเราแบ่งเป็นสามช่วงนะคะ ช่วงเช้า ช่วงวัน ช่วงเย็น ถ้าทานทั้งหมดเลยเนี่ย ถึงยังไงปัสสาวะก็ขับหมด แต่ประโยชน์เราก็ได้เท่านั้นแหละค่ะ ใน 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 ลิมิตของ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเราทาน ถ้าให้ดีก็คือทานสามมื้อก็คือสามซองต่อวัน เราก็จะมีวิตามินซีเนี่ยเพียงพอที่จะต่อต้านที่จะ antioxidant กับโรคร้ายของเราข้างในนะคะ ไม่ว่ามะเร็งนะคะ เซลล์มะเร็งที่เป็นเซลล์ร้ายเนี่ยก็เข้าไปยับยั้ง หลังจากนั้นก็ antioxidant คือต่อต้าน ยับยั้ง แล้วก็ทำลาย สามอย่างเลย โอกาสที่ท่านจะเป็นมะเร็งเนี่ยน้อยมากนะคะ ส่วนยุคที่โควิดนะคะ ไวรัสเนี่ยค่ะ ที่กำลังโด่งดังอยู่ แล้วก็ช่วยท่านได้ด้วยนะคะ วิตามินซีนี่แหละค่ะ ที่จะต่อต้าน ซึ่งผ่านการวิจัยแล้วนะ เขาเร็วนะ เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าช้าอยู่นะคะ มารู้จัก Hello กับเราเลยนะคะ ที่นี่ที่เดียวที่ไม่ใช่คอลลาเจน มากกว่าคอลลาเจน Everything more than you think โอเค
Yeah, <laughs> everything is more than you think. มีตราฮาลาลหมดไหมคะ
มีค่ะ มี มีนะคะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียม ก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายของผู้ที่ทานสินค้าเป็นสุขภาพแบบเกรดพรีเมียมได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
เออค่ะ โชคดีจังเลยเนาะสำหรับนักธุรกิจที่เราสามารถทานสินค้าเหล่านี้ได้แบบฟรีฟร
เราไม่เคียคิดว่าเราจะสวย แต่ก็สวยหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับสาวแอมวิช
โอ้ย อันนี้ลั่นเลยจ้ะ อันนี้ลั่นเลยจ้ะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แน่นอนว่าสวยดูดีขึ้นทุกคนแน่นอน
อืม ด้วยเวลาอันเล็กน้อยนะคะ ก็ขอนำเสนอ Stem Cell นะคะ Phyto เอส ซี ชื่อทางการค้านะคะ แต่ตัวเขาคือ Stem Cell เมื่อพูดถึง Stem Cell เนี่ย หลายคนอาจจะต้องนึกต้องคิดได้เคยได้ยินมาบ้างนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เหมาะสมสำหรับเราชาวบ้านหรอก มันก็คงเป็นของพวกไฮโซ พวกดารา พวกซุปตาร์อะไรพวกนี้นะคะ ที่เขาต้องการทำตัวเองให้ดีให้ดูดีนะคะ ให้ชีวิตของเขาดูดีกับบริบทชีวิตของเขาที่รับอยู่บทบาทของเขาจะเป็นดาราเป็นพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ดูไม่แก่ตลอดกาล นั่นคือที่มาของสเต็มเซลล์ แต่ในประเทศไทยเราก็มีนะคะ ทั้งทา ทั้งฉีด ทั้งกิน แต่ถ้ากินก็คือตัวนี้นะคะ สเต็มเซลล์ก็คือ ครูชาเคยได้ยินมาเนี่ย มันเป็นสเต็มเซลล์ที่เขาฉีดรักษาโรคนะคะ แต่สำหรับตัวนี้ไม่ได้มาจากสเต็มเซลล์ตัวนั้น คือมาจากพืชล้วนๆนะคะ ซึ่ง แอปเปิล ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต้น กำเนิดของสเต็มเซลล์ที่มาก็คือแอปเปิลเขียวที่หล่นลงมาแล้ว สี่เดือนไม่เน่า ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ที่นู่นนะคะ ต่างประเทศเขาก็คิด สกัดสเต็มเซลล์ว่ามันเป็นอย่างไรถึงจะดูได้ทนขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้ท่านไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเลย ทุกอย่างมาอยู่ในไฟโตเอสซีหมดแล้วนะคะ สเต็มเซลล์เหล่านั้นมารวมกัน สเต็มเซลล์คือเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ ที่จะนำไป ในร่างกายแล้วเนี่ยหนึ่งเซลล์เก่า สเต็มเซลล์เนี่ยถูกผลิตในร่างกายนะแล้ว หยุดผลิตเมื่ออายุยี่สิบห้าในไขกระดูกสันหลังของเรานะคะ เมื่ออายุยี่สิบห้าหยุดผลิตแน่นอนก็ใช้ไปใช้ไปใช้ไปจนกระทั่งภาวะที่ร่างกายเริ่มเสื่อม สเต็มเซลล์น้อยลง แต่ไฟโตเอสซีช่วยท่านได้นะคะ ไปเติมเซลล์เก่าที่เริ่มจะบกพร่องให้ alert มาทำงาน แล้วสเต็มเซลล์ที่น้อยลงก็ไปเพิ่มสเต็มเซลล์ให้ร่างกาย ดีทั้งระบบเพราะไฟโตเอสซีไม่ใช่อาหารเสริม แต่เป็นอาหารของเซลล์ที่จะเลี้ยงเซลล์ให้แข็งแรงแล้วกลับมาทำงานให้ร่างกายของเราแข็งแรงเหมือนเดิม เหมือนที่ครูชาเป็นอยู่ strong and strong โอเคนะคะ
เอ่อโอเคนะคะ สเต็มเซลล์ไม่ใช่อาหารเสริม แต่เป็นอาหารเซลล์ แล้วก็ได้ผ่านการพิสูจน์จากครูชะของเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม Vanessa Journey นะคะ แล้วก็ลากันไปด้วยความ strong ของครูชะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ